สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น ชินเคนเจอร์กันต่อนะครับ ของตัวด้วง ผมถอดหัวออกไปแล้วเพราะมันใส่ไม่ค่อยได้ กางออกเลยนะครับ แล้วก็ใส่หัว ใส่หัวของมันเลย ส่วนหัวมันจะใส่ยากหน่อย เป็นอะไรวะเนี่ย ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ดึงแขนออกเลยนะครับ ดึงสองข้าง แล้วก็เอามาใส่ ใส่ข้างผิดอีกแล้ว ใส่ข้างนี้ อันนี้ก็ใส่ข้างนี้ ปึ๊บ ส่วนอันนี้ แล้วก็จะใส่ข้างหลัง เงียบ ครับ เราก็จะใส่ได้แล้วเป็นแบบนี้ จุดเกาะ เยือก ล้มไม่เป็นไร เพราะมันทน ครับ หัวแค่หลุด นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอนะครับ ต่อไปเราก็จะรีวิวตัวนี้กันเลย นี่ ตัวนี้ บ๊ายบาย